พัฒนาการของการดา ตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่คะเนี่ย ดูดิ
เดี๋ยวเราดูพัฒนาการกันไปเรื่อยๆนะคะ
เอ้ยยังไม่ต้องมองหน้า
เปิดทำไมยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
อันนี้เป็นโบจอยค่ะโบจอย
ได้ไหม
เดี๋ยวให้ฉัน
อ่า
อะไรนี้อย่างนี้
เอาอย่างนี้เหรอ เคยยินนี่
เห็นไหม อันนี้สมัยเป็นสาว
สาวเอ็กแซกปะ
สาวเอ็กแซ
สาวเอ็กแซก
สาวเชฟสาวเอ็กแซ นี่ค่ะ
เด็ดสุดเด็ดสุดวะเด็ดสุดวะ
เอแสงเข้าเดี๋ยวก็ได้
เอาลง
พอแล้วดีกว่าพอแล้วดีกว่า
แล้วที่เจ็บเจ็บสุดนะเดี๋ยวเจ็บสุดคือ
โอ้
อ๋ออันนี้เป็นสวยสวยแล้ว
อะไรคะที่ฉันสวยตลอดนะคะ
นี่
อ่านั่นไง
<laughs> สิ่งที่เจ็บที่สุด
พังไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ตัวจริงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกันดา
ค่ะค่ะว่ามาเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะถามเลยค่ะ
อะไรบ้าง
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 ถามว่าอะไรบ้างที่จริงดีกว่า
ที่จริงที่จริงดีกว่า ยังเหลือยังเหลืออยู่
ก็ซื้อหมดซื้อหมดเลยค่ะถ้าดูจากรูปเมื่อกี้เอารูปไหนดี คืออยากรู้เรื่องอะไรถามได้เลยค่ะไม่ปิดบังละไม่ปิดบังละจมูกก็ซื้อมาเองค่ะ
จมูก ไม่ต้องถามไง
จมูกมีเอง
จมูกจะบอกไม่ต้องถามอืม
อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ทำจมูกแล้วก็หน้ายังเป็นสิวแล้วก็
ขอเบาๆหน่อย เบาๆหน่อย
ผิวยังดำอยู่นะคะ
ผิวยังดำคล้ำใช่ตอนนี้อายุประมาณ20อะค่ะ20
เนี่ยค่ะ อืม
เห็นไหมหน้าก็ยังแบบเบาๆบานๆไม่
อายุเท่าไหร่อ่ะ ขอคิวได้ปะ
อันนี้คือหน้ายังกว้างยังไม่ได้ทำจมูกอยู่
ใช่ ยังไม่ได้ทำค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะแฉให้หมดซะพวกห่า
ขอคิวนะ
คิ้วคิ้วเหรอ
ขอชมหน่อย
ได้คิ้วอันนี้นะคะอันนี้ใช่ไหมคะ
ก็สมัยวัยรุ่น
สมัยเนี้ยหน้าเริ่มหนามเกี่ยวมากเลย <laughs> โกงมาก
ก็สมัยวัยรุ่น
อ่ะแล้วเที่ยวกันนะตอนนี้อ่ะ
พลาดไปแล้วก็สมัยวัยรุ่น
อ่ะ เพื่อนดูเพื่อนดูอ่ะ
ให้เพื่อนดู
อ่ะเป๊ะไหม
คิ้วคิ้วเปลี่ยนไปอันนี้เป็นสะพานแขวน
เปลี่ยนไป ซื้อมา
ชมตาด้วยใกล้ๆอ่าดูปาก
อื ม อืม สันข้างกามกามกาม
กลับไม่มี
เหลืออะไรบ้างดีกว่าตอนเนี้ย
ไม่เหลือแล้วค่ะเหลือแค่หนังหุ้มหน้าอย่างเดียว
ที่ยังเป็นของแท้
ทุกอย่าง ทุกอย่างซื้อหมดนะ
ค่ะอยากถามว่าเปลี่ยน เมื่อไหร่
เปลี่ยนเมื่อไหร่อ่ะ
เปลี่ยนเรื่อยๆค่ะเมื่อมีตังค์
มีตังค์ก็เปลี่ยน
เมื่อมีตังค์ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยน
อันนี้คือช่วงแรกเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
อ่าดัดฟันดัดฟัน
ดัดฟันหน้ามันก็จะเข้าที่คางนี่ไม่ได้ทำอะไรดัดฟันอย่างเดียวค่ะ
เริ่มดัดฟัน อ่า
หืม
ไม่คางไม่ได้เสริม
หืม
โยกได้โยกได้
ยกได้ยกได้
คางไม่ได้เสริมค่ะดัดฟันแล้วมันได้มาอันนี้นะคะแต่ตานี่ซื้อมาจริงๆ
อืมจมูกซื้อ
แต่ ซื้อคิ้วซื้อ แล้วก็ โบท็อกก็ซื้อ
ไม่มีใครให้ฟรีแล้ว
ไม่มีใครให้ฟรีแล้วก็ผิวพรรณแต่ว่าคืออย่างเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราศัลยกรรมเนี่ยเราก็ต้องดู
มันก็คือสวยซื้อได้นะคะ
ถ้าศัลยกรรมเราก็ต้อง ดูแลผิวพรรณด้วยถ้าไม่ดูแลผิวพรรณเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ที่สำคัญใช้อะไรคะ
Magic Wonderland Mask Mousse แล้วก็ใช้ Magic Super Serum แต่ว่าวันนี้เนี่ยหน้าเด้งก็ไม่มีอะไรก็คือทาแค่กันแดดเวทมนต์มานะคะแล้วก็แต่งหน้าได้เลยกันแดดเวทมนต์จะลงแป้งไม่ลงแป้งก็ได้ใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะคะแล้วก็ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันค่ะแล้วเป็นตัวนี้เป็นตัวกันน้ำด้วยตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะมีอะไรถามดิฉันอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ทุกอย่างเคลียร์นะคะ
คือกำลังงงอยู่
ทุกอย่างซื้อ <laughs> ทุกอย่างซื้อ
ทุกอย่างซื้อ
ทุกอย่างเคลียร์ว่าซื้อมาหมดเลยค่ะแต่ว่าบอกแล้วว่าผิวที่ดีเนี่ยก็คือต้องได้รับการบำรุงด้วย
เคลียร์
อ่าพี่ต่อฝากรูปมาให้ดูค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าพี่ต่อจะ คือพอบอกพี่ต่อว่าซื้อพี่ต่อก็ทำหน้านี้ใส่
ทำได้อย่างนี้แหละ
ถ้าเรื่องแล้ววันไหนสนใจเข้ามาคุยได้สรุปแล้วเราก็หนีไม่พ้นการซื้ออยู่ดี หัวข้อนี้ขอตั้งว่าซื้อ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้
จู้จู้